บทเรียนเกี่ยวกับ My Body ครับ
Eye ตา Nose จมูก
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างปุ่มและการแทรกเสียงในโปรแกรม Adobe Animate กันครับ ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆสร้างไฟล์ในโปรแกรมและมาที่หน้าหลักโปรแกรมครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเพิ่มเลเยอร์อีก2เลเยอร์ครับ เลเยอร์ที่1นะครับเราจะตั้งชื่อว่าเลเยอร์เนื้อหาครับ เลเยอร์ที่2ครับเราจะตั้งชื่อว่าปุ่ม เพื่อใส่ปุ่ม Next กับปุ่ม Back ถ้าหากเนื้อหามีหลายหน้านะครับ เลเยอร์ที่3ครับเราจะตั้งชื่อว่า Action เพื่อใส่โค้ดให้ปุ่มทำงานครับ เมื่อสร้างทั้ง3เลเยอร์เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆ Import รูปภาพเข้ามานะครับ ไปที่ไฟล์ Import Import to Library เนื้อหาของเรานะครับก็จะประกอบไปด้วยเนื้อหา รูปปุ่ม แล้วก็ไฟล์เสียงครับ ให้เพื่อนๆ Import เข้ามาหมดเลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆ Import เข้ามาเสร็จแล้วใช่ไหมครับ จะมาตรงที่ Library ครับ เนื้อหาที่เรา Import เข้ามาก็จะอยู่ตรงนี้ครับ มาที่เฟรมที่ 1 ของเลเยอร์เนื้อหาครับ ลากเนื้อหามาใส่ครับ จัดเรียงให้สวยงามครับ จากนั้นกดมาที่เฟรมที่ 2 ครับ กด Insert Blank Keyframe ครับ นำเนื้อหามาใส่อีกหน้าครับ เพื่อนๆสามารถทำกี่หน้าก็ได้นะครับ 10-20 หน้า หรือว่าตามเนื้อหาของเพื่อนได้เลยครับ วันนี้ผมมาสาธิตนะครับ จึงจะทำเพียงแค่ 2 หน้าครับ เมื่อจัดวางเสร็จแล้วนะครับ ผมจะมาสอนเพื่อนๆทำปุ่มครับ โดยการมาที่ Insert New Symbol จากนั้นตั้งชื่อปุ่มตามใจเพื่อนๆได้เลยครับ เลือก Type เป็น Button นะครับ จากนั้นกดโอเคครับ เมื่อกดโอเคเข้ามาที่หน้าของปุ่มแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าสถานะของปุ่มครับ มีทั้งหมด 4 สถานะครับ คือ Up Over Down Hit ผมจะอธิบายตอนทำเสร็จแล้วนะครับ คลิกที่ Over ครับ กด Insert Keyframe Down กด Insert Keyframe Hit กด Insert Keyframe ตรง Hit ครับ ให้เพื่อนๆกดเลือกสี่เหลี่ยมเพื่อเป็น Area ของมันครับ และสร้าง Area ของมันขึ้นมาได้เลยครับ มาที่สถานะ Over ครับ ให้เพื่อนๆนำรูปปุ่มมาใส่ได้เลยครับ จัดวางให้สวยงามครับ ตรงสถานะดาวครับ ให้เพื่อนแทรกเสียงเข้ามาครับ ถ้าเพื่อนๆอยากใส่เสียงนะครับ เพื่อนๆต้องใส่เสียงเพียง2นามสกุลนะครับ แต่ผม insert ขึ้นให้ตามนี้เลยครับ เมื่อแทรกเสียงเสร็จแล้วนะครับ ตรงดาวนะครับก็จะเป็นขีดแดงๆแบบนี้ครับ ให้เพื่อนๆกดกลับมาได้เลยครับ จากนั้นมาที่ button ปุ่มที่เราสร้างไว้นะครับ เลือกมาวางครับ ย่อขยายตามที่เพื่อนๆต้องการครับ และต้องให้มันตรงกับข้อความนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็น area ที่เมาส์ของเราจะสามารถคลิกได้นะครับ เมื่อจัดวางให้สวยงามเสร็จแล้ว ให้เพื่อนๆดับเบิลคลิกครับ เพื่อที่เราจะมาจัดวางปุ่มให้สวยงาม มาที่ Over ครับ ตรงปุ่มตรงนี้เราจะเห็นว่ามันยังไม่สวยครับ มันเล็กไป แล้วก็สามารถย่อขยายได้ เสร็จแล้วกดออกครับ ให้ทำอย่างนี้ไปทุกๆปุ่มเลยนะครับ และนำมาวางครับ เมื่อเพื่อนๆทำทุกปุ่มเสร็จและจัดวางเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ลักษณะเป็นประมาณนี้ครับ จากนั้นนะครับ เราจะมาสอนเพื่อนๆทำปุ่ม next ปุ่ม back กันครับ โดยการไปที่ insert insert new symbol จากนั้นให้ตั้งชื่อปุ่มว่า next เลือก type เป็น button นะครับ กดโอเคครับ จากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆหารูปปุ่มมาใส่เลยครับ นำมาวางครับ จากนั้นกด insert keyframe ทั้งหมดเลยครับ ปุ่ม back ก็ทำแบบนี้เช่นกันนะครับ เมื่อทำทั้งปุ่ม next ปุ่ม back เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกดมาที่ layer ที่1 layer ที่2ครับ layer ปุ่มครับ เฟรมที่1 ลากปุ่ม next มาวางและจัดให้สวยงามครับ เฟรมที่2ครับ ลากปุ่ม back มาวางและจัดให้สวยงามเช่นเดิมครับ จัดวางให้สวยงามครับ เมื่อจัดให้สวยงามแบบนี้แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่ Layer Action ครับ จากนั้นนะครับ สามารถกดคีย์ลัดเป็น F9 ได้เลยครับ ก็จะขึ้นที่ให้เราเขียนโค้ดครับ เราจะเริ่มเขียนโค้ดให้วัตถุทำงานเลยนะครับ โค้ดของเราก็จะตามนี้เลยนะครับ เหมือน EP 1 ครับ ให้เพื่อนๆสามารถกลับไปย้อนดูได้ใน EP แรกที่เราสอนทำปุ่ม Next Back นะครับ ต่อมาครับ ให้เพื่อนๆมาที่เฟรมที่ 2 ของ Layer Action ครับ กด Insert Blank Keyframe ครับ จากนั้นกด F9 หรือกดคลิกขวา Action โค้ดนี้ก็จะเป็นโค้ดที่เราสอนไปใน EP 1 เหมือนเดิมนะครับ ให้เพื่อนๆตามกลับไปดูได้ครับ ให้เพื่อนๆตั้งชื่อวัตถุให้ตรงกับโค้ดที่เราเขียนไปด้วยนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆกด Ctrl Enter เพื่อลองเล่นดูครับ สถานะของปุ่มนะครับ ผมจะอธิบายตอนนี้เลยครับ Up ก็คือสถานะที่เราสร้างขึ้นมาตั้งแต่ตอนแรกครับ ถ้าเราทำ up เป็นสี่เหลี่ยมสีแดง ตอนเนี้ย eye ก็จะโดนทับด้วยสี่เหลี่ยมสีแดงครับ Over ก็คือสถานะเมื่อเราเอาเมาส์ไปจ่อครับ นี่ครับ เมื่อเราเอาเมาส์จ่อมันจะเกิดสถานะ Over Down ครับ ก็คือสถานะเมื่อเราคลิกครับ
Eye. ตา
เมื่อเราคลิกก็จะเกิดสถานะนั้นขึ้นครับ ส่วน Hit ก็คือ Area ที่เราเอาไว้คลิกครับ นี่ครับ ตรง Area ตรงนี้ก็คือ Hit นั่นเองครับ ง่ายใช่ไหมล่ะครับสำหรับการสร้างบทเรียนในวันนี้ เดี๋ยวเราจะลองเล่นให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ บทเรียนเกี่ยวกับ My Body ครับ
Eye. ตา Nose. จมูก
กดไปหน้าถัดไปครับ
Hair. ผม Head. ศีรษะ
เป็นไงครับ ก็ง่ายๆกันเลยครับสำหรับการสร้างบทเรียนให้นักเรียนเรียนด้วยโปรแกรม Adobe Animate ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาตรงไหนสามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ